โอ้
กดไหม
ดาวตัวนึง
ตัวบนเจ็บมาก
ดาวอีกตัวนึง
มันตายใช่ป่ะมันก็จะโดดมาแบบเรา
ใช่มันตายมันก็จะโดดลงแบบเรา
เอ้ยพี่ดี
อย่าตายพี่ต้นอย่าตายรอผมเกิดก่อน
โกโบที โกที พี่เดียวได้แล้วได้แล้วตายได้แล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
bro bro run bro
คือเราตายได้พี่แต่อย่าตายพร้อมกันอะถ้าตายพร้อมกันก็คือจบเกมเลย
สามคนอ่ะ
หาอาไนพี่หน่อยดิ
ใครก็ได้ยิงแอร์ได้หน่อยหรือหนึ่งแล้ว
พี่มาช่วยแล้วนะ
มันตายแล้วพี่
เอาเหรอ เฮ้ย ไหน
กูผีเดาละ
เหี้ยแม่งมันโดดพวกมันมาช่วย
อย่า
พี่ชายอ่ะตาย
พวกมันมาช่วย
ไม่ตายน้องไม่ตาย
วีหนึ่งวีหนึ่งวีหนึ่งโอเคได้แล้วได้แล้ว แบบบูโซ่มันก็ปั่นไปเลย
เฮ้ยอานายกลัว
เดี๋ยว พอนี่คนนี้นึงนี่นึง
อย่าตายพร้อมกันพี่อย่า เอาฮู้ อย่า
ไปแล้วจ้า
โอ้โหตาย
ไปเลยนะโอ้ ล้ม
ไปแล้วจ้า
ไปนัด15 วิ
ไปแล้วจ้า
มาที่ฝ่ายแล้ว
ไปแล้ว
นะ
เฮ้ยเฮ้ยกูไปเจอใครเนี่ย
2 วินัด2 วิวีหนึ่งวีหนึ่ง
กูรอด ทัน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 ไปละกูกดผิดแล้ว
ไปพี่สักที่ที่ไม่มีคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอยังอ่ะ
ยังเลย
ไหนไหนอ่ะ นี่เป็นไง ไม่ต้องเป็นแอดกูก็แดดได้
นี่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 
นี่พอนี่นี่
นี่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 ไหนไหนวะพี่
ตีกู มันเอาไม้มาตีพี่
ลงไปแล้ว
ไปทุกคนเข้าวง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอานาย
ท้องด้วย เอาเฮียหมดแล้วตีท้ายแล้วนะตีท้ายแล้วนะ
นี่แน่เวน มาเด้
คนเดียวนะพี่
ดาว ตาย อยู่ไหนไม่รู้
เหลือหนึ่งคนนึงเหลือหนึ่งคนนึง
อยู่ไหน
เนี่ย
เหลือคนท้ายพี่
เหลือโดดลงไปข้างล่างโดดลงไปข้างล่าง
ไหน
ตายแล้วไปไม่ใช่เอ้ามันขึ้นไป ยิงมาดิพี่ไม่ยิงมาละ
ไม่รอดไม่รอด มาดิวินแมนวิ่งแมนวิ่งแมนวิ่งแมน
พี่กูจะยิงโดนไหมวะ ไปแล้ว
ตู้หมา
นี่อะไรเนี่ยรถ
มันก็
โอ้ย